สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Callmepim นั่นเอง ก็คือตอนนี้เรามาอยู่ที่เกาะอะไรนะ
เกาะไผ่
เกาะไผ่ ถ้าเราอยู่ที่กระบี่ก็ประมาณ 3-4 วัน วันแรกก็คือมากับทริป เขาจะพาไป 3 เกาะ ที่แรกก็คือเกาะไผ่ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนนี้คือแบบทะเลใสมาก นี่ฟังเสียงทะเลนะ โอ้ ว้าย ก็คือตูดเปียกแล้วหนึ่งกลุ่มไง ก็เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ น้ำคือเค็มมาก ปกติปะวะ แล้วก็คือใสมาก คือใสแบบใสมาก ตอนนี้ก็คือเปียกทั้งตัว
จะเปียกได้ไงลงน้ำมามึงบ้า
นี่แค่ เกาะแรกนะ ค่ะอาบแดดเลยค่ะ
โห
<laughs> อยากมาแชร์ว่าเจอปลาด้วย เจอปลาด้วยอะ2 ตัว คือแบบมันขึ้นมาตื้นมากอะอันนี้ก็เป็นเกาะแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเกาะพีพีหรือว่าที่เขาจะพาเราไปกัน หาอะไรกินกันเถิด
ตั้งแต่ผมแค่เด็ก
พี่คะ อันนี้ชื่อเกาะอะไรนะคะ
นี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้อ่าวบิเละครับ
อ่าว
อ่าวบิเละ
บิลิ บิเละ
อ่านบิเละ
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่อ่าวบิเละกันแล้ว กี่พี่เขาบอกมา
นี่จากข้อมูลจากพี่คนนี้พี่อาโคคนนี้
จากพี่คนนี้นะคะ โอเค ก็ เอาจริงกูไม่อยากแบบหน้าเค็มๆอ่ะ ไปแล้วนะ
เออ
You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh.
คือเมื่อกี้เธอถ่ายอยู่ได้แผลเลยจ้า
โอ้ยดูขาวดิ
ถ้าเห็นก็คือเลือดออก ขึ้นแล้ว ไม่ไหวแล้ว ได้แผลแล้ว
แปลว่าลบสถิติพี่เขาหน่อย
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปดำน้ำแล้วนะคะ ก็ อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้ว นี่ก็แอบกลัวมา พร้อมยัง
ลงมาดิ
หนึ่ง รอตอนนี้พิมกลับมาที่ห้องเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยมากวันนี้กิจกรรมวันนี้คือแบบ เอาจริงคือเหนื่อยเหนื่อยค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ได้แผลมาเต็มตัวเหมือนกันเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูขออภัยนะคะ นี่เลย คือแบบ แกมันหนักมากคือแบบมันเจ็บมากแล้วคือเวลาใส่รองเท้าอะไรอ่ะมันก็จะไปโดนตรงนั้นแล้วมันก็เจ็บแสบไงทริปวันแรกก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้ตื่นไหวไหมดูว่าพรุ่งนี้จะไปเจอกับอะไรบ้างรอชมเลยจ้า
Kissing when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some lovin', just let me know.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็น day 2นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกาะไร่เล ไร่เลไร่เลไร่เล
ได้เลย
ไร่เลนั่นเอง ดูก่อนว่าตอนนี้เรากำลังไปไหนก็คืองงๆอ๋อ เดี๋ยวเราจะไปชมหาดท่าพระนางกัน ไปดูกัน เดินมาตั้งไกลถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
Moon, moon, baby, shine through and come and save me. I've been missing lady luck ever since she started hating.
ปีน
I've been
เขาด้วยอ่ะ
waking up too early. I miss our crazy hazes in the middle of the night.
เห็นป่ะ ปีนขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็
Watch the stars from different places.
ริมอย่างนี้นี่คือคนค่อนข้างแบบเยอะมากๆเลย
ฮะ
ตรงนี้คนค่อนข้างเยอะ
เหรอเราเมื่อก่อนคนไม่เยอะ
ไม่รู้ อะไรอ่ะ
ไม่นึกว่าพิมพ์เคยมาบอกวันนี้คนเยอะ
โอเคตอนนี้ก็มาถึงอีกเกาะหนึ่งแล้ว ซึ่งตรงนี้เขาก็จะปล่อยให้เราลงไปว่ายน้ำดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงนั่นเอง นู่นตรงนี้แพน แล้วก็ม้าแล้วก็ฟ้าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มาตรงหัวเรือ ชิลมาก นี่เลยจ้า ตรงนู้นก็คือเล่นกัน ในส่วนของเรานั้นไม่ไหวจริงๆ คือเท้าพิมแบบ เท้าพิมผุพองมากทุกคน แบบ พักค่ะวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลแหวกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอน้ำลง ก็คือเนี่ยตรงนี้เลย เห็นว่ามันจะขาวๆ
ตอนเช้าอ่ะน้ำมันจะเยอะแล้วเดี๋ยวตอนน้ำมันจะค่อยๆลง
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอให้มันน้ำมันลงกว่านี้อีก
ตอนนี้เข้าเข่านะ
ตอนนี้ประมาณแบบ ขึ้นเข่ามานิดนึง เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศตอนที่ทะเลมันแหวกเรียบร้อยแล้วนะคะ รอดู คือเกาะไก่นั่นเองนะจ๊ะ ก็คือฝนตกแล้วก็แบบต้องรีบขึ้นเรือมาที่เกาะไก่ต่อ ก็นี่จ้ะเกาะไก่
แล้วเนี่ย
ถ่ายรูปเรียบร้อย
มีเกาะพ่อเกาะแม่ด้วย
อันนี้ <laughs> บาย เจอกันที่โรงแรมอีกทีเลยจ้า
Moon, moon, baby, shine through and come. Moon, moon, baby, it's you. Moon, moon, baby, it's true. Moon, moon, baby, it's you. I don't want anything else but you.
โอเค ทริปที่กระบี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้พิมก็เก็บแบบบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย